ผมก็จึงได้มอบหมายให้ทางกระทรวงยุติธรรมนั้นเนี่ยได้มีการไปดูรายละเอียดเป็นรายบุคคลนะครับแล้วก็ดูว่ากรณีไหนที่เห็นว่าเป็นความผิดไม่ร้ายแรงนะครับสามารถที่จะขอให้มีการยื่นประกันตัวต่อศาลแล้วก็ถ้าเขาขาดแคลนทุนทรัพย์เนี่ยเราก็มีกองทุนที่กระทรวงยุติธรรมอยู่นะครับก็สามารถที่จะเอาเงินในส่วนนี้ไปช่วยเหลือได้นะครับณเวลาที่ผมเดินทางออกมาจากประเทศไทยเนี่ยครับก็มีสองรายนะโทษครับสามรายที่ได้มีการดำเนินการช่วยเหลือจนเสร็จเรียบร้อยก็คือได้รับการประกันตัวออกมานะครับผมก็ได้เชิญ บุคคลสองในสามนะครับมาพบพร้อมทั้งครอบครัวหรือญาติที่ดูแลให้การประกันตัวออกมาเหตุผลหลักก็คือว่าเนื่องจากว่าการประกันตัวครั้งนี้เนี่ยดำเนินการโดยกองทุนของรัฐนะครับซึ่งก็ทำให้เป็นการเพิ่มน้ำหนักเวลาไปขอประกันตัวจากศาลเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือว่าเมื่อได้รับการประกันตัวแล้วเนี่ยขอให้ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของการประกันตัวอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะหากเพราะหากว่าไม่ดำเนินการเช่นนั้นนะครับไม่ทำเช่นนั้นเนี่ยไปผิดเงื่อนไขของศาลเข้าเนี่ยก็จะต้องถูกจับกุมคุมขังอีกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ผมมีความตั้งใจในการที่จะดูกรณีอื่นๆนะครับซึ่งเรากำลังไล่ดูอยู่ สี่ห้าสิบ รายอย่างที่ว่าเนี่ยถ้าหากว่าสมมุติว่ารายที่ได้มีการประกันตัวออกมาแล้วออกมาแล้วมีปัญหาเนี่ยครับวันข้างหน้าศาลก็จะมีแนวโน้มที่จะไม่อนุญาตให้ประกันตัวรายอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จึงได้เชิญมาคุยแล้วก็ต้องการที่จะให้เห็นความสำคัญของการปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาลนะครับซึ่งแนวทางทั้งหมดที่ทำเนี่ยก็เป็นการยืนยันนะครับว่ารัฐบาลนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ในความพยายามที่จะมีการปรองดองนั้นถ้าหากว่าเป็นความผิดที่ไม่ร้ายแรงดูแล้วไม่เป็นอันตรายต่อความมั่นคงเนี่ยเราก็ต้องการที่จะช่วยเหลือนะครับในขอบเขตที่เราคิดว่าช่วยได้ตามความเหมาะสมนะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าอีกด้านหนึ่งของงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิรูปและการปรองดองในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับเหตุผลที่เดินทางมาเนี่ยความจริงแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสแวะที่ประเทศจีนนะครับ เมื่อวันซืนนะครับเพราะรายการออกในวันอาทิตย์แต่ว่าที่บันทึกอยู่นี้เป็นคืนวันเสาร์นะครับ ผมเดินทางไปที่พิธีเปิด Asian Games นะครับเหตุผลเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วครับผมเดินทางไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการ แล้วก็ในช่วงที่ผมได้เยือน มณฑลกวางตุ้งนะครับโดยเฉพาะที่ Guangzhou นั้นเราพยายามผลักดันในเรื่องของการให้ผลไม้ไทยเนี่ยสามารถเข้ามาขายในตลาดของจีนได้มากยิ่งขึ้นนะครับและขณะนั้นก็มีข้อเสนอระหว่างตัวมณฑลเองกับทางเราครับว่า โอกาสหนึ่งที่จะมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ผลไม้ไทยได้อย่างกว้างขวางก็คือการใช้โอกาสของการมีการจัดการแข่งขันกีฬา Asian Games นะครับซึ่งหลังจากนั้นมาปีที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ได้มีการ ทำข้อตกลงแล้วก็ทำโครงการร่วมกันนะครับจนกระทั่งผลไม้ไทยขณะนี้คือสิบประเภทที่เราคัดเป็นผลไม้ที่มีคุณภาพดีมากๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้าไปอยู่ในงาน Asian Games นะครับจีนเนี่ยยอมที่จะให้เราประชาสัมพันธ์ผลไม้ไทยในมหกรรมกีฬา Asian Games ครั้งนี้เป็นการเฉพาะมีทั้งการจัดผลไม้เหล่านี้เลี้ยงรับรองนะครับจัดบรรจุกล่องอย่างดีให้กับแขก วี ไอ พี ที่เข้ามาชมการแข่งขันกีฬานะครับแล้วก็รวมทั้งการเลี้ยงนักกีฬาและอื่นๆอีกด้วยนะครับมีการประเมินกันนะครับ ก็ทางกระทรวงเกษตรเองก็ประเมินว่าตรงนี้จะช่วยให้ตลาดเราขยายตัวได้อีกประมาณร้อยละยี่สิบนะครับแต่ว่าทางจีนเองเนี่ยกลับยืนยันว่าตัวเลขจะสูงมากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จึงจำเป็นต้อง เดินทางมานะครับเพื่อที่จะมาติดตามเรื่องนี้แล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันของทางจีนกับไทยที่ได้ผลักดัน นอกจากนั้นก็เป็นโอกาสดีครับที่จะได้มีการพบปะหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีจีนนะครับซึ่งก็ได้พบกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีการพูดถึงการขยายเป้าหมายในเรื่องของการลงทุนการค้าการท่องเที่ยวรวมไปถึงความร่วมมือทางด้านวัฒนธรรมนะครับซึ่งมีการ พัฒนาการไปในทางที่ดีทั้งสิ้นนะครับนอกจากนั้นก็ยังเป็นการไปขอบคุณทางประเทศจีนนะครับซึ่งได้ให้การช่วยเหลือ ในเรื่องของน้ำท่วมเรามานะครับสิบล้านหยวนนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งมีประธานสภาของจีนเดินทางมาประเทศไทยด้วยก็ได้มีการ ทำหนังสือในเรื่องของการตกลงให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้พร้อมๆกับการที่นำเอาบริษัทจีนหลายแห่งนะครับเข้ามาลงทุนในประเทศไทยในนิคมอุตสาหกรรมของไทยซึ่งก็ต่อเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ด้วยที่มีธนาคารของจีนเข้ามาเปิดดำเนินการในประเทศไทยแล้วก็นำเอาธุรกิจของจีนอีกจำนวนมากนะครับที่เข้ามาลงทุนโดยเฉพาะในสาขาทางด้านการเกษตรอิเล็กทรอนิกส์และอื่นๆนะครับซึ่งก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งสิ้นครับแล้วก็เลยถือโอกาสในช่วงค่ำนะครับก็อยู่ในพิธีของการเปิดการแข่งขันกีฬา Asian Games เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาชาวไทยนะครับแทนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วย เสร็จจากพิธีเปิดนั้นผมก็เดินทางมาที่ญี่ปุ่นเลยนะครับนอนบนเครื่องบินแล้วก็เช้าขึ้นมาก็มาประชุม APEC ครับที่โยโกฮาม่า ซึ่งวันนี้ก็ผ่านการประชุมในวันแรกไปแล้วนะครับก็เป็นไปด้วยดีครับโดยเฉพาะก็คือว่าที่ประชุมก็ได้มีการให้ความสำคัญกับผลของการประชุม จี ยี่สิบ ซึ่งได้มีการพูดถึงปัญหาการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก ซึ่งประสบกับความเสี่ยงในเรื่องของความไม่สมดุลนะครับในเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจบางภูมิภาคบางประเทศฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วแต่อีกหลายแห่งก็ยังประสบกับปัญหายังประสบกับเงื่อนไขอุปสรรคต่างๆอยู่พอสมควร ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นที่มาของปัญหาในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งกลุ่มประเทศ จี ยี่สิบ ก็ได้มีการมอบหมายให้มีคณะทำงานที่จะไปศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหานี้เพื่อจะมีการเสนอต่อที่ประชุม จี ยี่สิบ ซึ่งฝรั่งเศสจะเป็นประธานครั้งต่อไปนะครับกลุ่ม สมาชิกของ APEC ก็ได้รับทราบในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เห็นคล้อยกับมติต่างๆของที่ประชุม จี ยี่สิบ นะครับแล้วก็ในวันแรกก็ยังได้มีการพูดถึงเรื่องของการที่จะทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ในครั้งนี้และก็การเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคตนั้นเป็นการเติบโตและเป็นการฟื้นตัวขึ้นมาอย่างมีคุณภาพนะคุณภาพที่ว่านั้นก็จะมีทั้งในเรื่องของความสมดุลทั้งในเรื่องของความยั่งยืนนะครับทั้งในเรื่องของความเป็นธรรมและยังเน้นในเรื่องของการที่จะให้เรื่องของนวัตกรรมนะครับแล้วก็ เรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของของนวัตกรรมนะครับมาส่งเสริมตรงนี้พร้อมๆกับการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะผลักดันให้คุณภาพการเติบโตของเศรษฐกิจโลกหลังจากฟื้นตัวจากวิกฤตรอบนี้เนี่ยเป็นไปเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่นะครับของประเทศหรือของโลกอย่างแท้จริงนะครับส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมต่อครับ ซึ่งจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการผลักดันให้เกิดการค้าเสรีอย่างกว้างขวางมากขึ้นทั้งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับแล้วก็การที่สมาชิกของกลุ่ม APEC นั้นเริ่มไปทำข้อตกลงทางด้านการค้าต่างๆซึ่งระหว่างการเดินทางมาครั้งนี้นะครับก็ได้มีโอกาสหารือทวิภาคี อย่างเป็นทางการกับทั้งประธานาธิบดีของชิลีเปรูนะครับซึ่งทั้งสองประเทศนั้นก็อยู่ในช่วงที่เรากำลังมีการเจรจาเพิ่มเติมในเรื่องของการค้าเสรีซึ่งก็จะเป็นการเปิดตลาดขยายโอกาสให้กับนักธุรกิจของไทยนะครับและประชาชนคนไทยได้เป็นอย่างดีพรุ่งนี้ก็ยังจะมีการหารือทวิภาคีกับ นายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียและของแคนาดาด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังใช้โอกาสนี้ในการพบปะกับภาคธุรกิจเอกชนนะครับทั้งในกลุ่มประเทศที่เป็นสมาชิกของ APEC แล้วก็สหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะซึ่งก็น่ายินดีครับว่า บรรดาภาคธุรกิจเอกชนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็ล้วนแล้วแต่ชื่นชมในเรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยและก็มองหาลู่ทางในการที่จะมาลงทุนสร้างโอกาสงานให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเพิ่มขึ้นนอกจากนั้นก็ยัง เป็นมาพบกับผู้นำนะครับในการสนทนาไม่เป็นทางการกับอีก นะครับแล้วก็มีหลายประเทศที่มีน้ำใจนะครับต้องการที่จะให้การช่วยเหลือในเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็พร้อมนะครับที่จะให้การช่วยเหลือเพิ่มเติมหากว่าเรามีการร้องขอไปนะครับเพราะฉะนั้นการมาประชุมครั้งนี้ความจริงก็เป็นช่วงระยะเวลาประมาณสองวันครึ่งนะครับที่เดินทางออกมาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วก็จะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นได้ประโยชน์ในหลายๆด้านด้วยกัน แล้วก็ดีที่ได้กระชับความสัมพันธ์กับหลายต่อหลายประเทศซึ่งปกติก็โอกาสที่จะพบกันก็ค่อนข้างยากนะครับโดยเฉพาะประเทศที่อยู่ห่างไกลในภูมิภาคอย่างเช่นอเมริกาใต้หรือแม้กระทั่งอเมริกาเหนืออย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นจากภารกิจนี้นะครับวันอาทิตย์กลางคืนผมก็จะเดินทางกลับไปประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะปฏิบัติภารกิจที่ประเทศไทยตามปกติในสัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์ยกเว้นมีช่วงสั้นๆที่จะต้องเดินทางไปกัมพูชานะครับซึ่งเป็นการเดินทางไปร่วมประชุมในเรื่องของกรอบความร่วมมืออิราวดีแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับที่กรุงพนมเปญ ก็ขอเรียนครับว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมางานสุดท้ายที่อยากจะเรียนก็คือว่าผมก็ได้ไปร่วม ในงานซึ่งทางปปชนะครับเป็นหน่วยงานหลักในการเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมนานาชาติว่าด้วยเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับซึ่งเป็นการประชุมที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ในระดับโลกและก็มีการประชุมทุกสองปีครับปีนี้เราก็ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่งก็ได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาตรการต่างๆอย่างกว้างขวางเพื่อที่จะเข้ามา ดูแลแก้ไขปัญหาในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันสำหรับปีนี้นะครับอันดับของประเทศไทยที่ถูกจัดอันดับในเรื่องของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนั้น ดีขึ้นนะครับในการแก้ไขปัญหาแต่ว่าก็เป็นอันดับที่ดีขึ้นมาจากอันดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับคือปีที่แล้วเราอยู่ถึงอันดับที่แปดสิบสี่ปีนี้ก็ขยับมาที่อันดับเจ็ดสิบแปดครับ ถือว่าดีขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ควรจะพอใจและก็คงจะต้องมีการเร่งรัดในเรื่องของการดูแลแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งหัวใจสำคัญจากนี้ไปก็คือการได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนผมได้มีการลงนามในเรื่องของบันทึกข้อตกลงกับทางภาคเอกชนนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ภาคธุรกิจเอกชนจะเข้ามาให้ความร่วมมืออย่างจริงจังกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างในภาครัฐนะครับและก็มีการลงนามร่วมกับทางปปชอีกทางหนึ่งด้วยแต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะครับก็ต้องขอยืนยันว่าพี่น้องประชาชนจะมีบทบาทสำคัญครับในการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อมูลนะครับที่เป็นประโยชน์สำหรับหน่วยงานของรัฐที่จะทำการปราบปรามและก็ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างค่านิยมที่ถูกต้องครับ ในการกล่าว เปิดหรือปาฐกถาต่อที่ประชุมนั้นผมยังได้หยิบยกว่าแท้ที่จริงแล้วพี่น้องประชาชนคนไทยนั้นนะครับมี แนวพระราชดำริในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งถ้าคนของเราเนี่ยรู้จักความพอเพียงนะครับนั่นก็คือว่าไม่สุดโต่งนะครับมีสติมีเหตุมีผลนะครับแล้วก็มองในเรื่องของการดูแลคุ้มกันไม่ให้เกิดความเสี่ยงนั่นก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งของการดำรงชีวิตการประกอบอาชีพการปฏิบัติหน้าที่การงานที่จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็จะเป็นการสร้างค่านิยมที่ดีในการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นภารกิจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสัปดาห์หน้าก็จะกลับไปจัดรายการที่ประเทศไทยตามปกติครับสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราอยากให้คุณมาลอยกระทงที่สุโขทัยและร่วมงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้รวมพิธีบวงสรวงบุรพกษัตริย์สุโขทัยอลังการกับการแสดงแสงสีเสียงชุดราชธานีสุโขทัยการประกวดกระทงและนางนพมาศชมกระทงพระราชทานในบรรยากาศย้อนยุคสมัยสุโขทัยพร้อมกิจกรรมสนุกสนานมากมายลอยกระทงสุโขทัยปีนี้สนับสนุนโดย
ขอเชิญเที่ยวงานเพื่อนพึ่งพา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และสวนอัมพรเกษตรแฟร์ สิบถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ พระตำหนักวังสวนกุหลาบรอบสวนอัมพร และลานพระบรมรูปทรงม้า พบกับผลิตภัณฑ์ฝีพระหัตถ์ร้านค้าส่วนพระองค์ สินค้าหลากหลาย อาหารชวนชิม และกิจกรรมบันเทิง จัดโดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย เพื่อนพึ่งพา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และสวนอัมพรเกษตรแฟร์ พบกันเหมือนเคย
มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขอเชิญชมและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากสมาชิกศิลปาชีพทั่วประเทศ ผลิตผลจากฟาร์มตัวอย่าง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในราคาพิเศษ ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมศกนี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ณ สวนอัมพร
ชีวิตจริงๆมันยาก ต่างคนก็ต่างสถานภาพ แต่ลึกๆในใจที่เรามีเหมือนกันก็คือ มีความฝัน มีความหวัง อยากเห็นความเท่าเทียมกัน และคาดหวังให้ได้ในสิ่งที่ดี เราทุกคนเท่าเทียมกันในการแสดง นี่คือโอกาสที่เราจะมาปฏิรูปร่วมกัน ประเทศของเรามีโอกาสให้ทุกคนเสมอ
นั่นคือความสวยงามของประชาธิปไตย
มาสิครับให้โอกาสกับลูกหลาน
ร่วมมือร่วมใจพัฒนา
พัฒนาประชาธิปไตยด้วยมือเรา
สดทุกสนามแข่งขัน วันละ เก้า ชั่วโมง พร้อมไฮไลท์เกาะติดขอบสนามกับทีมข่าว Guangzhou Games ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าพลาดชมการถ่ายทอดสด และรายงานข่าวการแข่งขันกีฬา Asian Games ครั้งที่ สิบหก จากนคร Guangzhou สาธารณรัฐประชาชนจีน ทางสทท สิบเอ็ด และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย วันที่ สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ สนับสนุนโดย
ไหมไทย ผลผลิตจากธรรมชาติ เดินทางผ่านวันเวลาของความคิด ผ่านการสร้างสรรค์ของจิตวิญญาณไทย แปรเปลี่ยนไม่จบสิ้น สู่ความเลอค่าน่าประทับใจ ไม่มีที่สิ้นสุด วัฒนธรรมไทย สร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่าสู่สังคมโลก Creative Thailand can change the world for the better.